สวัสดีครับมาอยู่กับเต้ช่อง PT B สามเหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Stickman ก่อนละกันครับพอดีเขาอัปเดตใหม่นะเขามีเลเวลของตัวเราด้วยนะครับน้องๆก็ มาดูนะครับว่าไอ เลเวลเนี้ยมันมีความสำคัญไงนะครับอ่าไอเลเวลเนี้ยความสำคัญมันก็คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันปลดล็อก คือมันมันมีปลดล็อกหลาย ๆ อย่างครับน้องอ่าอย่าง trade ตอนเนี้ยเขามีอ่าเหมือน trade ตัวละครได้ด้วยนะครับ ถ้าเรา trade เห็นไหมตอนนี้มันมี trade เห็นไหมตรงข้างหนังสือเห็นไหมถ้าเรา trade ก็จะต้องมีเลเวลตัวละครเราเวลห้าขึ้นไปนะครับ เขาก็คงบอกแหละว่าเราเล่นนานไม่นานนะ เพื่อเวลาแบบเราไปเข้า map เห็นไหมเราเราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราคือแบบเก่งไม่เก่งครับน้องก็คือต้องไปวัดใจนะ แต่อันนี้มันดูจากเวลตัวละครได้เลยไง พอมันดูจากเวลตัวละครได้มันก็ต้องรู้อ๋อไอตัวนี้เล่นนานเว้ยอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมล่ะ อันนี้ของเต้มาก็ยังเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ตัวแดงเต้ล้นเลยนะ เต้ก็อัพ ไอ้คาร์บอยเต้ตันสิบตั้งนานแล้ว แล้วก็ส่วนอีกตัวนึงก็จะไล่เลี่ยออกไปนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเล่น map ที่แบบมันยากขึ้น เพื่อเอาสะสม แต่ตอนนี้เต้กำลังลังเลอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเต้ได้ไอตัวที่ว่ามันเป็นนั่งเก้าอี้ของน้องแล้วมันจะมีตัววิ่งออกมา เต้ว่าเต้จะเอาตัวม่วงออกครับ คือไอตัวที่มันทำให้ slow ออกนะ แต่ว่าต้องเลือกไม่แน่ก็เอาตัวแดงออกตัวหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าไงนะครับ แต่ว่าก็ดูชอบเท่เหมือนกันนะ และอีกอย่างอ่ะเวลาอัพพัฒนาการก็ยังไม่รู้นะว่าเขาไปหาอะไรกันที่ไหนนะครับ แต่ก็คงต้องมีแหละน้อง แต่ตอนนี้ยังยังไม่เห็นเขา มีอะไรกันเลยนะครับ ก็คงน่าจะเป็นพวกรูนอะไรมากกว่า วิวัฒนาการน่าจะกลายร่างต่อไปหรือเปล่า อันนี้ของเต้ดูนะเต้ก็ยิงได้อยู่นะเวลสิบนะครับ ตัวนี้ตัวคาร์บอยนะ แต่คือหลักๆเลยอ่ะเต้ชอบไอตัวคาร์บอยตรงที่ว่าเดี๋ยวพอมันกลายเป็นไอกู๊ดแล้วอ่ะ <laughs> มือเป็นเหมือนเป็นต้นไม้อ่ะครับ อันนั้นอ่ะคือฆ่าบอสได้ง่ายเลยนะ มันยิงยิงแรงมาก แล้วด้วยกับเต้บวกกับไอ้นี่ไอมือกีตาร์เนี่ยมันเพิ่ม buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกของ กับไอ้นี่ก็โอ้โหจาก สามหมื่นสามพัน อ่ะเป็น สามหมื่นแปดพัน อ่ะน้องของเต้นะ ก็บวกมาอีกพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเรายังไม่รู้นะว่า วิวัฒนาการมันวิวัฒนาการยังไง แต่ก็ยังยังหายังงมอยู่นะครับ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยละกัน หรือว่าเขายังไม่ได้อัพนะ อันนี้เต้ก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วไปหลังๆนู่นเขาไปกันแบบ สองขวา แต่ว่ามันก็มีอยู่แค่สองนะบทตอนนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็ยังไม่ได้มีมากกว่านี้ แต่ต้องรอเขาอัปเดตไปเรื่อยๆแหละครับน้อง แต่คนก็เล่นเยอะอยู่นะเต้บอกเลยเนี่ย Stickman อะไรเนี่ยครับ พอดีเมื่อวานมีน้องๆเอ่อเม้นมานะในในเม้นเต้นะก็ว่าทำไมคลิปเต้เยอะนะครับ เต้จะบอกว่าเต้ทำอันเนี้ย ไอช่องเต้เนี่ยเต้ทำมา สามสี่ ปีแล้วน้องๆแล้วเต้ก็พยายามลงคลิปสองคลิปครับ คือเต้จะบอกก่อนว่าพอเวลาเต้อ่าลงคลิปยาวอ่ะเออเต้ก็ลงคลิปสั้นคู่ด้วยมันเลยเหมือนกับว่ามีมีคลิปเยอะน้องๆเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องๆตัดอ่ะสมมุติว่าเต้ลงลงสองคลิปใช่ไหมลงคลิปยาวคลิปสั้นถ้าน้องๆตัดคลิปสั้นเต้ออกไปอ่ะเต้ก็จะเหลือจริงๆอ่ะมีอยู่แค่ครึ่งเดียวแหละครับ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคลิป short ครับน้องคลิป short ก็ประมาณคลิปแค่สามสิบวิยี่สิบวิวันนี้แต่เขาก็รวมถือว่าเป็นคลิปเราคลิปนึงเหมือนกัน มันก็เลยดูเหมือนว่าคลิปได้เยอะมากมายเลยเนาะใช่ไหม <laughs> แต่ก็ลงครับวันหนึ่งลงคลิปสองคลิปแล้วแต่เออได้เกมหนาเกมเล่นเกมไหนมาใหม่ๆอะไรใหม่ๆเออแบบอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยก็มา มาลงแล้วก็ถามน้องๆคือน้องๆก็มาช่วยตอบอะไรประมาณนี้แหละครับน้อง ก็เข้าใจด้วยเนอะพอดีเต้ก็ไม่ได้เป็นคนดังอะไรประมาณนั้นครับน้องก็เป็นคนเล่นเกมคนหนึ่งเนี่ยน้องๆเข้ามาก็มาช่วยกันนะมาเล่นกันสนุกสนานนะครับบางทีแบบอย่างที่เต้บอกอ่ะเต้ก็อยากเล่นกับหลายๆคนนะแต่ด้วยบางทีเออเราไม่ค่อยว่างด้วยแล้วเราก็แบบอย่างบางทีเต้มาไลฟ์แป๊บๆเต้ก็ลงแล้วเออก็ยังไม่ทันได้ลาน้องๆอะไรหลายๆคนนะครับก็เหมือนกับมาเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้นะบางทีเต้ก็ไม่ได้มีเวลาว่างด้วยเต้ก็จะมีธุรกิจของเต้ด้วยอะไรด้วยนะครับประมาณนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยก็หาเกมมาเล่นกันสนุกสนุกน้องๆอันนี้ก็เต้ได้ตัวแดงหลายตัวแล้ว เมื่อวานก็ไปเล่นอ่าสงครามธงนะครับก็เดี๋ยวเป้าหมายก็จะต้องเอาให้ได้ หกหมื่นห้าพัน ส่วนอีกตัวหนึ่งไอ้ที่สกิบิดี้นั่นก็เป้าหมายเต้ต้องไปเล่นเอาให้ได้ตัวไอ้ตัวสีฟ้าก่อนก่อนที่มันจะหมดกิจกรรมนะ <laughs> เผื่อมันจะดูดีอะไรมากขึ้นนะครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะนะตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเออในที่เขาอัปเดตมานะครับก็ยังเป็นเหมือนเลเวลแล้วก็มีการเทรดขึ้นมาประมาณนี้ก็ถามว่าก็สามารถช่วยกับคนผู้เล่นใหม่ได้นะ หรือเราจะเล่นอีก ไอ ดี นึง แล้วมาเทรดหรือเปล่าเนาะแต่มันก็พอสมควรนะครับอ่าเทรดแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะในเกมนี้ตัวละครก็ไม่ได้ยากนะเราหาเงินแล้วก็มาเปิดทีเดียวเปิดครบหกร้อยตัวยังไงการันตีสีแดงอยู่แล้วแล้วมีบอกด้วยว่าสีแดงช่วงนี้ตัวไหนตัวไหนมันก็เป็นตัวที่เราได้เลยเต้ก็จะอ่าเก็บเปิดไว้ครับให้เป็นห้าร้อยเก้าสิบหรือห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยให้เราเปิดอีกทีสองทีคือได้เลยพอเรามาเจอตัวแดงที่เราต้องการเราก็กดปุ้งเลยน้องๆไม่เสียเวลามานะเพราะว่าตัวแดงเขาจะมีจำกัดเวลาด้วยนะบางทีมาครึ่งชั่วโมงเงี้ยเออกว่าเราจะเปิดครบหกร้อยเปิดช้าเปิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแม่งหมดเวลาก่อนเลยประมาณเนี้ยครับ ก็อันนี้ได้ได้หลายหลายตัวแล้วพี่เต้ตัวแดงอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะพอมันเป็นเบบี้กู๊ดเนี่ยได้ยิงทีเดียวหายไปหมดเลยใช่ไหมครับ เนี่ย แต่ว่าคือแรกๆมันจะช้านิดนึงไง เออ กว่ามันจะกลายได้ร่างขนาดนี้ประมาณนี้นะ ก็ฝากน้องๆทุกคนติดตามด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราหาเกมใหม่ๆเล่นช่วงนี้เต้ก็ยังไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ หลายๆเรื่องด้วยอะไรด้วย ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มาเม้นต์มาคุยกันได้ เออ มาสอนเต้ได้ เต้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว อันไหนเต้ไม่รู้เต้ก็เนาะ แล้วล่าสุดเกมตกปลาเนี่ยฟิตเนี่ย โอ้มีน้องๆมาช่วยหลายคนเลยครับ เต้ก็งมนะ แล้วเดี๋ยวเต้จะไปตกปลาเพิ่ม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเวลาเลยนะ มีหลายเกมหลากหลายเกมมากเลยวันนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันน้องๆ เต้ก็มาให้ดูแล้วกันครับ ว่าตอนนี้เต้ก็ไปไกลแล้วนะ เออ ประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะ ที่มาสอนมาอะไรกันนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาติดตามด้วยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว เอ่อ จะกลับไปเล่นซิตี้ก่อน อันนั้นเสียเงินเติมด้วยนะ แต่มันไม่ได้แพงหรอกน้อง เออ ก็เข้าไปก็สนุกสนานครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ กันนี้ก็มาลงแก้หายคิดถึงกัน ประมาณนี้ อันนี้ดูของเต้ตัวแดง เอาจริงอะมี หกเจ็ด ตัวแล้วตอนนี้ครับ ไปก่อนละครับน้องๆ สวัสดีครับ